สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องของแม่หมอมาดามปีนะคะนี่เป็นดวงในเดือนเมษายนสำหรับชาวราศีธาตุไฟค่ะชาวธาตุไฟก็จะมีเมษสิงห์ธนูนะคะและคนที่เกิดในวันเสาร์กับวันอาทิตย์บอกเลยว่าแค่เปิดใบแรกมาเนี่ยก็ขนลุกมากๆแล้วเพราะว่ามีแนวโน้มนะคะสูงมากที่ในเดือนเมษายนเนี่ยหลายๆอย่างของคุณจะลงล็อกมากขึ้นนะคะมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของครอบครัวเอาง่ายๆว่าตัวคุณเองจะมีความสุขมากขึ้นดูจากไพ่ใบนี้คือไพ่โอเตลเนาะเรามาดูกันดีกว่าว่าในเดือนเมษายนนะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะในเรื่องของการงานการเงินสุขภาพหรือเรื่องอื่นๆหรือว่าคุณจะมีอุปสรรคอะไรเนี่ยเราไปดูกันดีกว่าอาจจะมีความรักนิดหน่อยแต่เดี๋ยวแม่หมอจะทำคลิปขยายดวงความรักอีกคลิปหนึ่งนะคะยังไงก็รอติดตามก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขออนุญาตนะคะอันนี้การอันนี้การเงิน อุปสรรคโอเคมา เรามาเริ่มกันดีกว่า เปิดไปพร้อมๆกันนะคะอู้หลายๆอย่างดีขึ้นเนี่ย อ่ะสิ่งที่เห็นชัดเจนเนาะไพ่มันขึ้นมาประมาณสี่ใบแต่พี่หมอขอขยับไพ่นิดนึงเนาะทุกคนจะได้เห็นนะคะ สำหรับเรื่องการเงินนะคะสิ่งที่เห็นชัดเจนเรื่องที่อยู่อาศัยต่างๆการลงทุนต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าถ้าใครคิดจะเริ่มต้นลงทุนในเดือนเมษายนสำหรับชาวราศีธาตุไฟนะคะบอกเลยว่าโอกาสเปิดแล้วทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดโอกาสให้รวมถึงตัวคุณเองเนี่ยถ้าเกิดไปเจออาจจะไปเจอ partner หรือไปเจอหุ้นส่วนที่ดีนะคะที่เขาเป็นคนแก่กว่ามากประสบการณ์แล้วเขาก็พร้อมจะแบ่งปันให้คุณเนาะหลายๆเรื่องเนี่ยบอกเลยเรื่องของการลงทุนถือว่ามาถูกทางแล้วอาจจะเจอคนที่เก่งคอยช่วย support คุณเนาะอย่างที่บอกถ้าอยากจะได้เงินก้อนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยลองเข้าหาคนเก่งคนที่มีความรู้นอกจากนี้ตัวคุณเองถ้าเกิดไปมูเตลูเสริมในเรื่องของการเงินการลงทุนต่างๆนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้บางคนเนี่ยก็มี plan ที่จะซื้ออสังหาริมทรัพย์อาจจะเป็นบ้านเป็นรถอะไรเงี้ยแต่พี่หมอมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์มากกว่าก็มีแนวโน้มที่จะสำเร็จอย่างที่ต้องการส่วนใครนะคะที่ทำงานในลักษณะเป็นแนวอสังหาหรือว่าคุณเป็นนายหน้าต่างๆนะคะบอกเลยว่าในเดือนเมษายนเนี่ยมีแนวโน้มที่หลายๆเรื่องจะเข้าทิศเข้าทางดูดีมากขึ้นนะคะเพราะว่ามันเหมือนแบบโอกาสของคุณเปิดแล้วอ่ะคุณอาจจะไปเจอลูกค้ารายใหญ่หุ้นส่วนที่ดีนะคะหรือไปเจอคนที่แบบมา support ในเรื่องนี้มันก็เลยทำให้การเงินของคุณเนี่ยดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาไปเลย ส่วนเรื่องของการงานนะคะอย่างที่เห็นคือไพ่ใบนี้ขึ้นเนาะพี่หมอก็เลยมองว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกระทันหันในองค์กรของคุณเนาะหลายๆอย่างเนี่ยอาจจะมีการพลิกเปลี่ยนนู่นนี่นั่นอาจจะมีการ reorganize บริษัทใหม่นะคะหรือบางคนเนี่ยมันอาจจะเกิดจากความขัดแย้งภายในองค์กรเนาะทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้นะคะซึ่งอาจจะเกิดแบบปุบปับกระทันหันโดยที่คุณไม่รู้ตัวอย่างเช่นบริษัทบอกว่าอาจจะมีโบนัสให้อยู่ๆก็ไม่มีให้ซะงั้นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนอกจากนี้ค่ะตัวคุณเองอาจจะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของชื่อเสียงเนาะเพราะว่าอาจจะโดน discredit ได้นะคะในเรื่องของการงาน ส่วนใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังระวังในเรื่องของอารมณ์การตัดสินใจต่างๆนะคะ ต้องใช้สติมากขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยมีเกณฑ์ตัดสินใจผิดพลาดในหลายๆเรื่องเนาะต้องระมัดระวังอารมณ์เป็นพิเศษ ส่วนปัญหาและอุปสรรคที่เห็นเนี่ยบางทีพี่หมอมองว่าอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของ ในเรื่องของการใช้ชีวิต มองว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่เก่ง เหมือนบางคนอ่ะมองว่าตัวเองอ่ะไม่เก่งไม่เก่งอะไรเลย เหมือนรู้สึกว่าอะไรอันนี้ก็ทำไม่ได้อันนั้นก็ทำไม่ได้ พี่หมอมองว่าจริงๆอ่ะอุปสรรคอ่ะมันไม่ได้มาจากภายนอกนะ มันมาจากตัวคุณเอง คุณอ่ะมีความรู้สึกว่าคุณอ่ะไม่เก่งอะไรเลย คุณก็เลยรู้สึกว่าคุณไม่ทำอะไรเลยนั่นหมายความว่าจริงๆปัญหาเนี่ยมันไม่ได้เกิดอย่างที่พี่หมอบอกนะปัญหาไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เจออยู่ปัญหามันเกิดจาก mindset ของตัวคุณฉะนั้นก็อาจจะต้องขยันเป็นพิเศษหน่อย บางคนเนี่ยที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากมีรายได้เพิ่ม ก็ลองหาหาข้อมูลหารายได้เพิ่มขึ้นนะคะ อาจจะศึกษา skill ต่างๆ ที่คุณไม่เคยทำพยายามฝึกฝนเนาะมันมีแนวโน้มที่จะได้อย่างที่ต้องการ ส่วนเรื่องของสุขภาพเนี่ยสิ่งที่เห็นพี่หมอให้ระมัดระวังเกี่ยวกับพวกของมีคมนะคะ นอกจากนี้ให้ระมัดระวังข้อต่อต่างๆ ในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นข้อมือข้อเท้าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ ก็ได้อาจจะเป็นได้เนาะส่วนเรื่องของความรู้สึกหรืออารมณ์ต่างๆ ในช่วงเดือนเมษายนนะคะพี่หมอมองว่าตัวคุณเองอ่ะบางคนอ่ะอาจจะมีภาวะบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเดินหน้าต่อไม่ค่อยได้ บางคนอาจจะพังในเรื่องของความรักมาเนาะฉะนั้นก็ เดือนเมษายนเนี่ยอาจจะต้องปรับใหม่ reset ใหม่ บางคนเคยมีปัญหาชีวิตเนาะอาจจะต้องลองถามตัวเองดูว่าเฮ้ยเป็นแบบนี้มานานเกินหกเดือนหรือยัง ถ้าเป็นแบบนี้มานานเกินหกเดือนพี่หมอแนะนำว่าให้ไปหาผู้เชี่ยวชาญนะคะ มันก็มีแนวโน้มที่จะค่อยๆดีขึ้นในเรื่องของอาการเจ็บป่วยบางอย่างที่มันฝังลึกอยู่ข้างใน บางทีมันไม่ได้เป็นเหมือนอารมณ์ตัวคุณเองอ่ะคุณรู้แหละว่าตัวคุณเองมีภาวะในเรื่องของภาวะซึมเศร้า แต่มันไม่ได้เป็นหนักขนาดนั้น แต่ถ้าสมมติว่าตัวคุณเองปล่อยเวลาให้มันกัดกินไปเรื่อยๆ มันก็อาจจะทำให้ตัวคุณเองมีผลกระทบในด้านอื่นๆได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าพรอันศักดิ์สิทธิ์ใดนะคะ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะมอบให้ชาวราศีธาตุไฟในเดือนเมษายนนะคะอ่ะเปิดไปพร้อมๆกัน มาดูกันว่าพรใดนะคะ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะมอบให้คุณในเดือนเมษายน โอ้โห ชัดเจนมากว่าเป็นพรในเรื่องของคู่ ในเรื่องของ partner ในเรื่องของสัญญาต่างๆนะคะ ข้อตกลงที่ลงตัว พี่หมอมองว่าพรที่อยากจะให้เนี่ย ตัวคุณเองจะได้เจอความรักที่ดี ตัวคุณเองจะได้เจออะไรที่ถูกใจตรงใจ แล้วก็เข้ามาฮีลจิตใจ คือถือว่าถ้าเจอถ้าทำงานเนี่ยจะเจอเพื่อนร่วมงานที่ดี เจอบริษัทที่ดี เจออะไรหลายๆอย่างที่ดี ถ้าเป็นเรื่องของความรักคือจะเจอคนที่เป็นคู่ เป็นคนรู้ใจ เป็นคนที่ช่วย support everything ทุกอย่าง คือใบนี้คือตอบโจทย์มาก คือ บอกเลยนะไพ่รูนอ่ะเป็นไพ่ที่ศักดิ์สิทธิ์มาก ฉะนั้นพี่หมอเอามาเปิดเนี่ยมันไม่ใช่เล่นๆนะ คือจะรับก็รับไม่รับไม่เป็นไรไม่ซีเรียส แต่บอกเลยว่าไม่เคยเอาไพ่รูนมาเปิดเป็นดวงรายเดือน ฉะนั้นก็อะไรที่ดีก็อยากให้เก็บไว้นะคะ เพราะว่ามันเป็นแต่เรื่องราวดีๆทั้งนั้น
มาต่อกันที่ดวงความรักในเดือนเมษายนนะคะสำหรับชาวราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนที่เกิดในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะ
ยังไงก็
จากไพ่ที่เป็นดวงในเดือนเมษายนเนี่ยแม่หมอก็เลยดึงในเรื่องของความรักสำหรับชาวราศีธาตุไฟมาด้วย บอกเลยว่าต้องบอกแบบนี้ว่าคำทำนายเนี่ยมันเป็นแบบภาพรวมนะคะ มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลย ฉะนั้นก็วันนี้แม่หมอจะพูดถึงดวงความรักในเดือนเมษายนของทั้งคนโสดและคนที่อยู่ใน status ไม่ชัดเจนนะคะ แต่ว่าพลังงานที่เห็นเนี่ยที่จับได้จากดวงเมษายนเนาะในเรื่องของความรักเนี่ยชาวธาตุไฟบอกเลยนะคะว่าคุณอาจจะมีสภาวะ ลืมอดีตไม่ได้ รู้สึกเจ็บกับเรื่องเก่าๆ บางคนเนี่ยความรักในอดีตมันเจ็บมากจนทำให้ตัวคุณเองมีอาการป่วย หรือบางคนก็มีภาวะซึมเศร้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงความรักในเดือนเมษายนสำหรับชาวราศีธาตุไฟจะเป็นอย่างไรเมื่อกี้ที่เราบอกไปว่าค่อนข้างมีความเจ็บเนาะอ่ะขออนุญาต
ญาตนะคะ
อืม ความรักในเดือนเมษายนของชาวธาตุไฟใต้สำรับเป็นไพ่โอเตลนะคะ โอเค ใบแรกต้องบอกก่อนว่าอดีต โอ้โห แป๊บนึงนะ อู้ ถือว่าดีนะเนี่ย ต้องบอกแบบนี้เนาะ เอ่อ คุณเนี่ยด้วยความที่เมื่อกี้ที่พี่หมอดูเนาะ คือเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะความฝังใจในอดีต หรือความฝังใจความเจ็บปวดในความรักอะมันมีเยอะ พอวันนึงเนี่ย อาจจะมีคนเข้ามา คือพี่หมอมองว่าในอดีตเนาะ ถ้าดูจากไพ่ใบนี้เนาะ สถานการณ์ในอดีตอะคุณค่อนข้างจะเจอกับความสัมพันธ์ที่แบบมาเร็วไปเร็วฉาบฉวย ส่วนใหญ่จะต้องการแค่เรื่องสิบแปดบวก คุณก็เลยรู้สึกว่ามันเลยทำให้คุณค่อนข้างมีความรู้สึกติดนิสัยแบบนั้นมาเหมือนกัน อย่างเช่น คุณก็จะมองว่าคุณก็จะเป็นคนที่จัดคนได้ง่ายว่าไอเนี่ยเข้ามาเพื่อหวังผลเรื่องนั้นแน่ๆ เรื่องเงินแน่ๆ คุณก็เลยเหมือนแบบประมาณว่าไม่ได้รักใครจริง อยู่ในจุดที่แบบคลั่งรักเป็นชั่วคราวแป๊บๆ สามสี่ เดือน แล้วก็ไม่ได้คุยกันต่อ ไม่ได้แคร์กับความสัมพันธ์นั้นเท่าไหร่ เพราะว่าในอดีตเนี่ยเหมือนเจอเรื่องราวไม่ดีมา มันก็เลยทำให้นิสัยบางอย่างก็ติดตัวคุณมาด้วยเนาะ แต่จริงๆแล้วถามว่าณปัจจุบันน่ะ เท่าที่พี่หมอเห็นเนาะ ณ ปัจจุบันเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณหรือว่าสิ่งที่เป็นสภาวะแวดล้อมอ่ะตัวคุณเองลึกๆก็เป็นคนที่อยากมีความรักที่ชัดเจน อยากมีคนที่เป็นทุกอย่าง เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งความสบายใจ เป็น เป็นอะไรก็ได้ที่อยากอยู่ด้วยกันตลอดเวลา พี่บอกมาว่าณปัจจุบันในความคิดของคุณหรือสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย คนโสดนะ คนโสดนะ จริงๆคุณก็มีคนเข้ามาพูดคุยแล้วแหละ มีคนเข้ามาพูดคุย อาจจะเป็นเพื่อนสนิท เป็นเพื่อนในที่ทำงาน เป็นเพื่อนสมัยมัธยม เป็นเพื่อนสมัยเรียน คือความสัมพันธ์มันเริ่มจากเพื่อน มันก็เลยมองว่า เฮ้ย ในอนาคตอะความสัมพันธ์ของคุณในเดือนเมษา มันก็มีแนวโน้มที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ดี เพราะว่ามันเกิดจากการเป็นเพื่อนกันมาก่อน พอมันเกิดจากการเป็นเพื่อนกันมาก่อน ทำให้ความสัมพันธ์อะมันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบไม่ได้หวือหวาเหมือนสมัยอดีต มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณอะถือว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นผู้ใหญ่และโตขึ้น พี่หมอก็เลยมองว่าเดือนเมษาถือว่าเป็นเดือนที่ดีในเรื่องของความรักสำหรับชาวราศีธาตุไฟเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจจะเพราะว่าหนึ่งตัวคุณอะค่อนข้างจะกลัวด้วยแหละ คุณก็อาจจะมีแบบเหมือนกับคนในครอบครัวเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนสนิทมาคอยช่วยสกรีนเขาอีกทีนึง แต่ว่าโดยรวมพี่หมอมองว่ามันมีแนวโน้มที่คนโสดเนี่ยจะได้เจอความรักที่เป็นความรักที่ดีเกื้อหนุนกันอะไรหลายๆอย่างค่อนข้างลงล็อก แล้วแถมนะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เรื่อง สิบแปด บวกก็คือดีมากอะไรเงี้ย ส่วนคนที่อยู่ใน status ของความไม่ชัดเจนเนาะ คุณอยู่ในภาวะ คุณอาจจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ในลักษณะที่แบบใช้เรื่อง สิบแปด บวกนำพา คืออาจจะเริ่มต้นจากผีผลักอะ เกิดการผีผลักเกิดขึ้น มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันก็ดูเหมือนแบบเป็น friend with กันมา เป็น โอ เอ็น เอส กันมา แล้วอยู่ดีก็ขยับมาเป็นคนคุยอะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่มีความร้อนแรงกันมาก่อน แต่ณปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ย พี่หมอก็เลยมองว่าสำหรับคนที่อยู่ใน status ไม่ชัดเจนนะ ตัวคุณเองอะ มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้น อาจจะต้องหาคนน่ะมาช่วย หมายความว่าถ้าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังดูไม่ชัดเจนสักที คุณก็อาจจะต้องแบบ ตั้ง deadline กับเขาว่าจะเอายังไง เพราะตัวคุณเองอ่ะ พี่หมอก็มองว่าคนก็เข้ามาจีบคุณเยอะเหมือนกัน คนที่อยู่ใน คนที่เป็นคนคุยกันนะเนาะ มองว่ามันก็มีทั้งคนเก่าคนใหม่ของคุณที่มันยังวนเวียนอยู่อะไรแบบเนี้ย คุณก็อาจจะต้องให้ deadline กับเขาว่า เอ้ย ถ้าเขายังไม่ชัดเจนกับคุณสักทีอ่ะ จะยังไง แต่เท่าที่พี่หมอเห็นน่ะ ความคิดของคนคนนี้เขาก็อยากพาคุณไปเจอเพื่อนไปเจอสังคมของเขามากกว่านี้แล้วแหละ แต่ว่าอาจจะด้วยเรื่องของเวลามันก็เลยทำให้อาจจะยังไม่ได้ขยับหรือพัฒนาไปมากกว่านี้ แต่บอกเลยว่าในเดือนเมษายนเนี่ย ดวงความรักของชาวธาตุไฟ เฮ้ย ถ้า ถ้าให้สิบคะแนนเนี่ย จะบอกว่าอะไร ถ้าจากสิบอ่ะ พี่หมอให้ประมาณแปดหรือเก้า อุ้ย แปดหรือเก้าเลยนะ เพราะว่ามันมีแนวโน้มที่ความสัมพันธ์อ่ะจะเป็นไปในทิศทางบวก เพราะไพ่อ่ะขึ้นดีหมดเลย แล้วในเรื่องของ สิบแปด บวกมันก็แซบทั้งคนโสดและคนที่ไม่ชัดเจนบอกเลยว่ามันไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้แล้ว คนธาตุไฟ อะไรอะไรก็ดีไปหมด